รายการจริงออกแบบเหรียญจริง ตีงานจริง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อนวะเนื้อต่างๆเนี่ยพอได้รายการจริงแล้วเนี่ยผมก็มานั่งใส่รายการครับว่ารุ่นนี้มีรายการอะไรบ้างอย่างยกตัวอย่างรุ่นนี้นะครับ ยกตัวอย่างคร่าวๆรุ่นนี้ก็จะเป็นนี่ครับจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ผมก็ดูเลยว่าหลวงปู่คัมภีร์เนี่ยนะครับเป็นเกจิที่ยังไม่มีคนรู้จักเยอะผมสร้างแค่9เหรียญพอ และก็เป็นรายการที่2นะครับคือเนื้อเงินหน้าทองคำเต็มแผ่นอันนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างผมเอาแค่ประมาณ22องค์พอเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยผมกลัวจะ เต็มตลาดเพราะรายการนี้ถ้ามันไม่แพงเนื้อทองแดงมันไม่สามารถที่จะแพงได้นะครับเนื้อที่3ผมจะเป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินเนี่ยผมลุ้นเซอร์ไพรส์มีรายการลงยาและเนื้อเงินเพียงรายการที่4จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเนี่ยมันใส่ถึงมวลสารใส่ถึงรายละเอียดนะครับแล้วเหรียญหล่อเนี่ย ที่ผมทำเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้นะฮะทุกคนเนี่ย ได้มวลสารที่หลวงปู่คัมภีร์เนี่ยเก็บมา 20-30 ปีมันใส่เข้าไปในเหรียญได้เยอะมากกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญปั๊มนะครับก็เลยต้องทำเหรียญหล่อด้วยนะครับอันที่4เป็นเนื้อนวะที่ผมคิดมาแล้วว่าถ้าจะให้เนื้อเงินแพงนวะก็ต้องแพงทองแดงก็ต้องแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อที่เรานั่งออกแบบเราจะคิดนะฮะว่าเราจะไม่ทำรายการเยอะเราจะทำรายการที่มันสามารถพุ่งทะยานได้ในอนาคตยกตัวอย่างนะครับเนื้อทองแดงผมคิดมา 3,999 เหรียญทองแดงจะแพงหลักหมื่น 50,000ได้เนี่ย ควรจะทำยังไงต่อผมย้อนกลับไปคิดถึงปู่ทิมย้อนกลับไปคิดถึงหลวงปู่โตะย้อนกลับไปคิดถึงหลวงพ่อแดงหรือย้อนกลับไปคิดถึงเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรว่าทองแดงที่เขาราคาหลักแสนหลักล้านเนี่ยเขาไม่ตอกเลขแต่เขาจะตอกโค้ดกำกับย้ำนะฮะเขาไม่ตอกเลขแต่เขาจะตอกโค้ดกำกับแต่สมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่นะถ้าคุณไม่ตอกเลขคุณไม่กลัวโดนดราม่าหรอวิทยาสุเรนถูกไหมผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้ไปจ้างคนอื่นทำผมเองเนี่ยเขาเรียกว่า control ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในโรงงานทั้งหมดดังนั้นเนี่ยผมจึงนะฮะ ตั้งใจที่จะตอกโค้ดอย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ทองแดงจะไม่มีตอกเลขเพราะว่าถ้าตอกเลขเนี่ยผมคิดต่อไปเลยว่าถ้าเลข1 8 9หรือเลข2หลักเนี่ยแพงไปแล้ว 30,000 แต่ไอ้เลข 3,000 3,100 3,200 3,300อะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ประมาณ 3,000 2,000 อีกพวกหนึ่งไป 50,000 แล้วอีกพวกหนึ่งยังอยู่ 8,000 ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดช่องว่างระหว่างราคาเนื้อทองแดงดังนั้นวันนี้ผมตั้งใจที่จะทำทองแดงหลัก 4-50,000 เนี่ยผมเลยตั้งใจที่จะทำโค้ดอย่างเดียวและนะฮะสิ่งที่ผมไม่กลัวจะดราม่าคือวันที่ผมจะไปพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายคือวันที่ 16 มกราคม 2569 ผมจะนำโค้ดนำเลขนำทุกสิ่งทุกอย่างไปนั่งไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอแล้วบอกว่าทั้งหมดเหรียญเราสร้างเท่านี้มี 45 รัง เหลืออีกนิดนึงคือ56เหรียญเพราะมันสร้าง 4,567 เหรียญหลังจากนั้นเราจะทำลายบล็อกทำลายโค้ดเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับใครที่ทำเหรียญตกเหรียญยุบจะไม่มีเคลมแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกเหรียญจะอยู่ใน รายการที่ผมจัดสร้างนะครับเหรียญแจกสร้างเท่านี้เหรียญธรรมดาสร้างเท่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะถูกกำหนดอยู่ในใบรายการจองที่ผมจัดสร้างนะครับดังนั้นวันหนึ่งนะครับถ้าราคาเหรียญเนี่ยทะลุ ทะยานขึ้นไป 4-50,000 ก็จะมีเท่านี้เพราะผมนะครับเอาชื่อเสียงวิทยาสุเรนสร้างพระมา12 ปีเป็นประกันนะครับนี่สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดสร้างวัตถุมงคลใน รุ่นแรกของหลวงปู่คัมภีร์ที่ผมนะฮะวิทยาสุเรนนะครับเป็นคนจัดสร้างบารมีสาธุนะครับนี่บารมีหลวงปู่คัมภีร์คัมภีโรนะครับแล้วก็เป็นทีมงานลูกเศรษฐีเดินตามครับฝากติดตามด้วยนะครับรุ่นแรกครับกล่องนี้ เดิมเลยนะฮะขายรุ่นละ300เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูสลิปคร่าวๆรุ่นละ 1,800 วันนี้นี่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่4นะครับวันที่3นะวันที่3เดือน ธันวานะครับยังไม่ออกนะพระเปิดวันที่2พฤศจิกาแต่ผ่านมาเดือนเดียวราคาก็ขยับไปตามกลไกตลาดครับวันนี้ผมวิทยาเสรีนะขอบคุณมากๆเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปว่ารุ่นนี้เราทำจริงจังนะครับเราทุ่มเทแค่ไหนนะครับเราเห็นโอกาสที่จะ สามารถให้คนบูชาหลักร้อยหลักพันมีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนได้ครับวันนี้สวัสดีครับ